ต้นกำเนิดน้ำหอมขวดแรกของโลกกับความเป็นมาถึง 4,000 ปี สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ ดร.ANNA OneFineDay ค่ะ ทุกคนสบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าจะสบายดีนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ในช่วงหมออยากเล่านะคะ แน่นอนเลยว่าหมออยู่ในชุดลายดอกขนาดนี้นะคะ แล้วก็อยู่กับน้ำหอมแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าไม่ได้มารีวิวน้ำหอมนะคะ แต่ว่าจะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของน้ำหอมขวดแรกของโลกตั้งแต่ 4,000 ปีที่แล้วนั่นเองค่ะ จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าความสวยกับความหอมนั้นเนี่ยเป็นของคู่กันนะคะ จริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแหละทุกคนก็ชอบเรื่องความหอมเนาะอยากจะมีกลิ่นกายที่หอม แล้วก็อยากจะให้ตัวเองเนี่ยหอมตลอดเวลานะคะ นอกจากนี้น้ำหอมนั้นเนี่ยยังบ่งบอกถึงอุปนิสัยแล้วก็บุคลิกของคนใช้ด้วยนะคะ แต่สงสัยกันไหมคะว่าเมื่อ 4,000 กว่าปีที่แล้วนั้นเนี่ยน้ำหอมนั้นเนี่ยทำมาจากอะไรนะคะ และในสมัยนั้นเนี่ยน้ำหอมสามารถบ่งบอกอะไรได้เหมือนในยุคนี้หรือเปล่านะคะ มาฟังเรื่องนี้กันเลยค่ะ เชื่อกันว่านะคะน้ำหอมขวดแรกของโลกนะคะ เกิดขึ้นที่อียิปต์ค่ะ เพราะว่ามีรูปนะคะที่หญิงสาวอียิปต์นั้นเนี่ยกำลังชโลมน้ำหอมเนี่ยลงบนศีรษะนั่นเองค่ะ โดยผู้คิดค้นน้ำหอมคนแรกนะคะ ก็คือทาภูตินั่นเอง ซึ่งเป็นนักเคมีในขณะนั้นนะคะ โดยในสมัยก่อนนะคะ น้ำหอมนั้นเนี่ยก็จะถูกทำมาจากพวกนำพวกยางไม้เปลือกไม้อะไรพวกนี้นะคะ มาเผารวมกัน แต่ว่าถ้าเป็นเปลือกไม้กับยางไม้นั้นเนี่ยก็มักจะใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาหรือพวกงานศพเนาะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำหอมที่ใช้กันในปัจจุบันนั้นเนี่ยก็จะมีการนำพวกเปลือกไม้ยางไม้มาเผารวมกัน แล้วก็รวมกับน้ำมันของดอกไม้นะคะ แล้วก็นำมาเจือจางกับน้ำนะคะ เพื่อให้สามารถชโลมลงบนกายได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวอียิปต์เชื่อว่าน้ำหอมนั้นเนี่ยคือเหงื่อของเทพรานะคะ หรือว่าเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะและชาวอียิปต์นั้นเนี่ยเชื่อว่าน้ำหอมนั้นเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ชาวอียิปต์นะคะ ก็ยังนับถือเทพเจ้าแห่งน้ำหอมที่มีนามว่าเนเฟอร์ตุมอีกด้วยค่ะ โดยเทพเจ้าแห่งน้ำหอมหรือว่าเนเฟอร์ตุมนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บริเวณศีรษะเนี่ยเป็นดอก water lily นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในปัจจุบันนะคะ ก็นำดอก water lily นั้นเนี่ยมาทำน้ำหอมกันอย่างแพร่หลายเลยแหละค่ะและไม่เพียงแต่อียิปต์เท่านั้นนะคะ ในส่วนของชาวเปอร์เซียนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าน้ำหอมนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงสถานะทางการเมืองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่นิยมมากๆเลยถึงขนาดที่ว่าภาพวาดกษัตริย์แห่งเปอร์เซียนั้นเนี่ยยังมีขวดน้ำหอมอยู่ด้วยเลยแหละค่ะต่อมานะคะในศตวรรษที่ 14 นะคะน้ำหอมนั้นเนี่ยก็ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถูกผลิตโดยการนำน้ำมันหอมระเหยนะคะ มาผสมกับแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะทำให้กลิ่นนั้นเนี่ยชัดเจนมากขึ้นฟุ้งมากขึ้นนะคะ และต้องบอกเลยว่าโดยน้ำหอม perfume ขวดแรกนะคะ ที่ผลิตขึ้นมานั้นเนี่ยถูกผลิตให้กับราชินีอลิซาเบธแห่งฮังการีนั่นเองค่ะ โดยน้ำหอมนั้นนะคะ ก็ถูกใช้ในการออกงานสังคมนะคะ แล้วก็ได้ชื่อว่า Hungary Water นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นต้นแบบของการผลิตน้ำหอมในยุคต่อๆมาเลยล่ะค่ะ แล้วสงสัยกันไหมคะว่าทำไมน้ำหอมนั้นเนี่ยบางขวดถึงมีราคาแพงแสนแพงนะคะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาทำเป็นหัวเชื้อนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็นำมาจากอำพันทะเลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีกิโลละแบบราคาหลายล้านมากๆนะคะ หรือว่าถ้าเป็นพวกไม้ที่หายากนะคะ หรือว่าเป็นพวกดอกไม้ที่แบบใกล้จะสูญพันธุ์อย่างเงี้ยยิ่งหายากเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้น้ำหอมนั้นเนี่ยยิ่งมีราคาแพงขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับตำนานน้ำหอมขวดแรกของโลกนะคะ ตั้งแต่ 4,000 ปีที่แล้วนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกันกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบในน้ำหอมนะคะ ชอบกลิ่นไหนกันบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้พูดคุยกันได้นะคะ และอยากให้หมอพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะหาเวลามาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ถัดไปค่ะ